บึงน้ำบริเวณด่านดุเรียนบุหรง จุดเชื่อมต่อระหว่างชายแดน Thai Malaysia ณบ้านประกอบ คืออาณาบริเวณสำคัญในพุทธศาสนา เพราะเมื่อพุทธศักราช 2225 น้ำเหลืองจากพระศพหลวงปู่ทวดได้หยดลงบนผืนแผ่นดินนี้ โดยมีวัดช้างให้เป็นจุดหมายการเดินทาง และเป็นเครื่องยืนยันว่า ครั้งหนึ่งเส้นทางจาริกเผยแผ่พระพุทธศาสนาของท่านเชื่อมโยงดินแดนสองแผ่นดินไว้ด้วยกัน ย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช 2125 ในศาลาที่พักคนงานของเศรษฐีปาน แห่งตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา นางจันได้ให้กำเนิดเด็กชายปู ชื่อที่ตั้งตามลักษณะการคลาน ส่วนรกของท่านนั้น นายหูผู้บิดาได้ฝังไว้ใต้ต้นเลียบ ห่างกันไม่มากนัก ปัจจุบันเป็นที่เคารพสักการะ ตามตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งขณะที่เด็กชายปูนอนอยู่ในเปล จู่ๆก็มีพญานาคที่แปลงร่างเป็นงูจงอาง คดพันเปล แต่ไม่ทำอันตรายใดๆแก่เด็กน้อย และก่อนจะผละไป พญานาคได้ทิ้งลูกแก้วไว้ให้ ปัจจุบันลูกแก้วดังกล่าวประดิษฐานอยู่ณวัดพระโคะ อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา หลวงปู่ทวดเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ณวัดดีหลวงเมื่ออายุ7 ปี 5 ปีต่อมาท่านร่ำเรียนหนังสือครั้งแรกที่วัดศรีหยัง ตำบลบ่อตรุ อำเภอระโนด ก่อนย้ายมาศึกษาต่อณวัดเสมาเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช อุปสมบทกลางอุทกเสมาเมื่ออายุ 20 ปี ณ คลองท่าแพ ฉายาเหยียบน้ำทะเลจืดเกิดขึ้นเมื่อครั้งท่านเดินทางไปกรุงศรีอยุธยา แล้วน้ำจืดบนเรือหมด ท่านจุ่มเท้าซ้ายลงในน้ำทะเล จากน้ำเค็มกลายเป็นน้ำจืด สร้างความอัศจรรย์ใจแก่ผู้ร่วมเส้นทางอย่างยิ่ง ปัจจุบันบริเวณดังกล่าวอยู่ใกล้กับเกาะนุ้ยนอก อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านจำพรรษาณวัดราชานุวาสหรือวัดแค ที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำเมืองอยุธยานาน6 พรรษา หลวงปู่ทวดเป็นที่โด่งดังทั่วราชอาณาจักร เมื่อสามารถแก้ปริศนาธรรมของพราหมณ์7 รูปจากประเทศลังกาที่หวังใช้สติปัญญายึดครองกรุงศรีอยุธยา ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะ พระอารามหลวงสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ การต่อมาท่านขอกลับมาพำนักณบ้านเกิด โดยมาเป็นเจ้าอาวาสวัดพะโคะ ในช่วงที่จำพรรษาอยู่ณวัดพะโคะ ตามตำนานเล่าว่า หลังจากที่ท่านรับดอกไม้จากสามเณรน้อย ซึ่งตั้งจิตอธิษฐานจะขอพบพระโพธิสัตว์ ซึ่งก็คือหลวงปู่ทวด จากนั้นท่านก็หายตัวไป และไม่มีใครพบเห็นเลยนับแต่บัดนั้น แม้จะมีความพยายามสืบเสาะว่า หลวงปู่ทวดยังคงเผยแผ่พระศาสนาอยู่ที่ใด แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน กระทั่งมีพุทธศาสนิกชนกลุ่มหนึ่งนำพาศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อหลวงปู่ทวดเป็นเครื่องนำทาง ค้นหาเส้นทางสายมรณภาพของหลวงปู่ทวด จากสาบสูญกลายเป็นมีตัวตน จากขาดหายกลายเป็นเติมเต็ม ประวัติศาสตร์ถูกเชื่อมต่อเป็นผืนเดียวกัน ผ่านรอยอารยธรรมสองแผ่นดิน เรื่องราวจากคำบอกเล่าถึงชีวประวัติของหลวงปู่ทวดอีกตำนานกล่าวว่า มีพระภิกษุชรารูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่เมืองไซบุรี พระภิกษุชรารูปนี้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของทั้งพระยาแก้มดำเจ้าเมืองไซบุรีและชาวเมือง ต่อมาพระยาแก้มดำได้ปวารณาถวายที่ให้ท่านเพื่อสร้างวัด ในเวลาต่อมาที่ดังกล่าวคือวัดช้างให้นั่นเอง พระภิกษุรูปนี้เมื่ออยู่เมืองไซบุรี ชาวบ้านเรียกว่าท่านลังกา เมื่อมาอยู่วัดช้างให้ ชาวบ้านเรียกท่านว่าท่านช้างให้ ซึ่งสันนิษฐานว่าพระภิกษุรูปนี้คือหลวงปู่ทวด จากคำบอกเล่าระบุว่าพรรษาสุดท้ายก่อนละสังขารในวัยที่ชราภาพมากแล้วนั้น หลวงปู่ทวดได้รับนิมนต์จากเจ้าเมืองเมืองหนึ่งในมณฑลไซบุรีในขณะนั้น เพื่อไปร่วมงานฉลองสมโภชพุทธสถาน แต่เพียงไม่กี่วันที่มาถึงเมืองนี้ท่านก็อาพาธลง เมื่ออาการดีขึ้น คณะลูกศิษย์ได้นำท่านเดินทางเพื่อกลับมณฑลสงขลา โดยแบกหามท่านไปด้วยเสลี่ยง จนกระทั่งมาถึงริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่งจึงได้หยุดพักลงบริเวณลานโล่งริมฝั่งน้ำเพื่อเตรียมแพข้ามฝั่ง พักรออยู่ที่นั่นประมาณ10 วัน ท้ายที่สุดท่านก็มรณภาพลงเสียก่อนด้วยอายุประมาณ100 พรรษา บริเวณนี้ปัจจุบันตั้งอยู่ในตำบลกัวลาเกอนาริงเมืองกริกรัฐเปรักประเทศมาเลเซีย คนในพื้นที่เรียกสถานที่แห่งนี้ว่าสมีมาตี้หรือสถานที่ละสังขารของพระภิกษุ ในประวัติระบุถึงคำสั่งของหลวงปู่ทวดว่า หากมรณภาพเมื่อใดให้นำศพไปฌาปนกิจณ Wat Chang Hai และขณะเดินทางเคลื่อนศพนั้นหากหยุดพักศพและมีน้ำเหลืองไหลลงสู่พื้นดินณที่ใด ก็ให้นำแก่นไม้มาปักหมายไว้เพราะที่นั่นจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในภายภาคหน้า ขณะเดินทางนั้นมีผู้คนตามมาสมทบขบวนเพื่อส่งพระศพมากขึ้นเรื่อยๆจาก100 คนจนเป็นพัน ขบวนเคลื่อนพระศพใช้เวลาเดินทางอยู่ราว50 วัน สถานที่สำคัญสำคัญในระหว่างการเคลื่อนพระศพโดยมีช้างเป็นพาหนะประกอบด้วย วัดโพธิเจติยารามหรือวัดทุ่งควายพุทธสถานเพียงแห่งเดียวของเมืองไซบุรีในขณะนั้นที่สำคัญท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนี้ที่นี่มีเจดีย์บรรจุอัฐิที่นำมาจาก Wat Chang Hai ที่บ้านปลักคล้ามีแก่นไม้รูปดอกบัวตูมมีศาลาครอบและมีองค์หลวงปู่ทวดประดิษฐานอยู่หน้าสถูป แก่นไม้ในบ้านปลักคล้าหลักที่2อยู่ห่างจากหลักแรกทางทิศตะวันออก600 เมตร แก่นไม้รูปดอกบัวตูมมีศาลาสังกะสีครอบอยู่ใกล้กับวัดพิกุลธาราราม แก่นไม้ในศาลาของวัดดินแดง ตลอดเส้นทางการเคลื่อนพระศพช้างเริ่มป่วยและอ่อนเพลียเพราะไม่มีแหล่งน้ำกระทั่งพบแหล่งน้ำบริเวณด่านดุเรียนบุหรงในปัจจุบันน้ำเหลืองของหลวงปู่ทวดก็ถูกชำระล้างจนหมดหลังจากนั้นอีก12 วันเมื่อช้างแข็งแรงมากขึ้นจึงเริ่มเดินทางสู่ Wat Chang Hai ผ่านเส้นทางบ้านประกอบสะบ้าย้อยและโคกโพขบวนพระศพหยุดพักที่วัดบรรลือคชาวาสอยู่8 วันเพื่อให้มีเวลามากเพียงพอต่อการเตรียมงานฌาปนกิจก่อนจะลำเลียงพระศพมาที่ Wat Chang Hai หลังพิธีฌาปนกิจพระศพเสร็จสิ้นช้างพาหนะของท่าน5 เชือกล้มตายลงทันที คงเหลือลูกช้างเพียง1 เชือกเท่านั้น กว่า4 ศตวรรษนับแต่ควันสุดท้ายจางไป แต่ประวัติศาสตร์จากยุคต่อยุคจากรุ่นสู่รุ่นได้กลายเป็นเรื่องเล่าขานและเป็นยิ่งกว่าตำนานบนฐานความเชื่อระคนปาฏิหาริย์ที่ร้อยเรียงอารยธรรมของผู้คนต่างชาติต่างภาษาส่งต่อเป็นมรดกสู่คนรุ่นต่อไป ตราบเท่าที่ศรัทธา ยังอยู่คู่หัวใจของมนุษย์ ตลอดไป ย้อนอดีตกลับไปในสมัยพระมหาธรรมราชาปกครองกรุงศรีอยุธยา ปรากฏเรื่องราวหนึ่งซึ่งเป็นตำนานเล่าขานมาถึงปัจจุบัน ณ สถานที่แห่งนี้เมื่อ 430 ปีก่อน เด็กชายคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วได้เจริญรอยตามพระพุทธองค์จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาและกล่าวขานถึงตราบจนปัจจุบัน เด็กชายที่กล่าวนี้เป็นที่รู้จักในนามหลวงปู่ทวด เรื่องราวของท่านมีหลายตำนานแม้แต่ชื่อเรียกขานของท่านบางชื่อเราก็แทบจะไม่เคยได้ยินเช่นท่านลังกาองค์ดำพระสามีราโมตลอดถึงสมณศักดิ์พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ที่สมเด็จพระมหาธรรมราชาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เนื่องจากท่านแปลปริศนาพระไตรปิฎกในเมล็ดทองคำได้ต้องพระราชหฤทัย หรือบางครั้งเราก็ได้ยินคนเรียกขานท่านว่าสมเด็จเจ้าพะโคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะคุ้นกับชื่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมากที่สุดณที่แห่งนี้คือตำแหน่งที่เกิดเหตุการณ์อันแสดงถึงบุญญาธิการของหลวงปู่ทวดจนเป็นที่เลื่องลือโจษจันไปทั่ว เสียงคำรนคลืนคลืนเคล้าแสงฟ้าแลบแปลบปลาบยาวนานเหนือกระท่อมน้อยกลางทุ่งบ้านสวนจันทร์เมืองจะทิงพระในคืนวันศุกร์เดือน 4 ปีมะโรงพุทธศักราช 2425 เป็นปรากฏการณ์อัศจรรย์ราวกับจะประกาศว่า ใต้หลังคากระท่อมน้อยนั้นชีวิตใหม่ที่มาบังเกิดคือผู้มาจากสถานที่อันประเสริฐทั้งจักนำมงคลอันสูงส่งยิ่งมาสู่ลุ่มทะเลสาบสงขลาและแผ่นดินใกล้ปลายแหลมสุวรรณภูมิแห่งนี้ในการข้างหน้าณศาลาที่พักคนงานของเศรษฐีปานแห่งตำบลดีหลวงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานางจันได้ให้กำเนิดเด็กชายปูชื่อที่ตั้งตามลักษณะการคลาน ส่วนรกของเด็กชายปูนั้นนายหูผู้บิดาได้ฝังไว้ใต้ต้นเลียบห่างจากที่เกิดไม่มากนักปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ต้นเลียบสถานที่ต้นตำนานของพระอริยสงฆ์องค์สำคัญแห่งสยามในนามหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ตามตำนานเล่าว่านายหูและนางจันนั้นมีฐานะยากจนเป็นหนี้เศรษฐีปานจึงมาอาศัยอยู่ในบริเวณที่ดินของเศรษฐีปานเพื่อทำงานใช้หนี้ เมื่อนางจันคลอดเด็กชายปูได้เพียง7 วันเศรษฐีปานก็ทวงหนี้แม้นางจันจะขอผัดผ่อนเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเสียก่อนแต่เศรษฐีปานก็ไม่ยอมนางจันจึงต้องยอมฝ่าแดดลมไปยังนาของเศรษฐีปานเพื่อเก็บข้าวใช้หนี้โดยอุ้มลูกชายที่เพิ่งคลอดใหม่ๆไปด้วย ไปถึงก็ปูผ้าอ้อมลงบนคันนา วางลูกนอนลงแล้วใช้ผ้าอีกผืนผูกเป็นเปลกับต้นมะเม่าจากนั้นก็อุ้มลูกชายวางในเปลแล้วจึงไปเก็บข้าว กว่าจะขึ้นจากนามาให้นมลูกได้ก็บ่ายคล้อยขณะที่เดินเข้าไปหาลูกน้อยในเปลหัวใจนางจันก็เหมือนจะหยุดเต้น เพราะเห็นงูจงอางใหญ่ขดพันรัดอยู่รอบเปลนางจันร้องสุดเสียงเรียกคนช่วยแต่ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไร เมื่อหมดหนทางจึงบนบานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองลูกชายและไล่งูออกไปอย่าทำร้ายลูก ชั่วครู่พญางูก็ค่อยคลายขนดแล้วเลื้อยลงจากเปลอันตรธานไป นางจันรีบวิ่งไปที่เปลแล้วอุ้มลูกขึ้นสำรวจ พบว่าที่แก้มและคอมีฟองน้ำลายของงูอยู่ก็ตกใจเพราะคิดว่าลูกถูกงูกัดเสียแล้ว ครั้นเอามือปาดฟองน้ำลายออกจากคอลูกแล้วก็ไม่เห็นรอยเขี้ยวงูจึงค่อยคลายใจแต่ก็ต้องประหลาดใจเหลือล้นเมื่อพบว่า ในฟองน้ำลายงูนั้นปรากฏลูกแก้วลูกหนึ่งเปล่งรัศมีสุกปลั่งเลื่อมพรายเป็นที่น่าอัศจรรย์ นางจันอุ้มลูกน้อยแนบอกเริ่มตระหนักในมงคลนิมิตที่คล้ายกับจะบอกเป็นในว่าลูกน้อยคนนี้ของตนจักมีชีวิตเบื้องหน้าที่มิใช่เป็นเช่นลูกชาวนาสามัญเป็นแน่แท้ จากนั้นก็เอาผ้ามาห่อลูกแก้วให้มิดชิดแล้วชวนนายหูพากันกลับกระท่อมน้อย เมื่อเศรษฐีปานรู้เรื่องนี้ก็เกิดละโมบอยากได้ลูกแก้วมาเป็นของตนเสนอยกที่นาและข้าวในนาเป็นของแลกเปลี่ยน แต่หลังจากเศรษฐีปานได้ลูกแก้วไปครอบครองไม่นานก็เกิดความวิบัตินานาประการทั้งแก่ตนเองและบุคคลในบ้าน เศรษฐีปานจึงจำใจคืนลูกแก้วให้เจ้าของไป ตรงข้ามกับครอบครัวของนายหูและนางจันซึ่งมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จุดที่เกิดเรื่องราวดังกล่าวนั้นปัจจุบันคือที่พักสงฆ์นาเปลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาสถานที่ที่ท่านกำลังสัมผัสอยู่ขณะนี้ ภายในที่พักสงฆ์แห่งนี้มีศาลาประดิษฐานรูปปูนปั้นทวดหูและทวดจันทร์กำลังนั่งพนมมือไหว้พญางูจงอางขนาดใหญ่ที่พันล้อมรอบเปลของทารกปูเป็นการจำลองเรื่องราวดังกล่าวไว้เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้สักการะบูชารำลึกถึงบุญญาธิการของหลวงปู่ทวด และถือเป็นการย้อนรอยชีวประวัติของท่านอย่างใกล้ชิด ห่างจากที่พักสงฆ์นาเปลไปประมาณ300 เมตรก็จะถึงสถานที่ฝังรกของหลวงปู่ทวดนายหูผู้บิดาของหลวงปู่ทวดได้นำรกของท่านมาฝังไว้ที่นี่ ปัจจุบันเรารู้จักกันในนามสำนักสงฆ์ต้นเลียบมีต้นเลียบยักษ์ลำต้นวัดโดยรอบได้ประมาณ21 เมตรที่ยืนตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ผู้มาเยือนมากกว่า400 ปีแล้ว ช่างน่าตื่นตาและอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งที่เหตุการณ์เมื่อ400 กว่าปีจะหวนย้อนกลับมาในกระแสรำลึกของพวกเราทุกคนณที่นี้ จินตนาการถึงหลวงปู่ทวดผู้ที่ทุกคนเคารพสักการะ นึกถึงท่านนับแต่วันถือกำเนิดจนตราบปัจจุบัน กระแสธรรมยังคงรินไหล กระแสใจยังเปี่ยมศรัทธา ขอสาธุการแด่อริยสงฆ์แห่งแดนใต้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วัดพระโคะตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2 เคยถูกโจรสลัดมาลายูยกทัพเรือมาปล้น2 ครั้ง เผาทำลายศาสนสถานไปจำนวนมาก ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งสำคัญ โดยพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดในลำดับที่ 4 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2151 ถึง 2156 ปัจจุบันวัดแห่งนี้เป็นสถานที่เก็บรักษาลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์และไม้เท้ากายสิทธิ์ของหลวงปู่ทวดไว้ หลังจากที่พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือสมเด็จเจ้าพระโคะได้ครองสมณเพศจำพรรษาอยู่ณวัดพระโคะเป็นที่พึ่งของประชาราษฎร์ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ช่วยเหลือบำบัดความทุกข์เรื่องการป่วยไข้ ด้วยท่านมีวิชาด้านการปรุงยารักษาโรค สามารถรักษาอาการได้ทุกโรค ทั้งด้วยสรรพคุณของยา และการรักษาโดยใช้พลังแห่งพุทธคุณ ส่งผลให้ชาวบ้านในละแวก ต่างผาสุกด้วยพลังศรัทธาที่มีต่อพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือสมเด็จเจ้าพระโคะจวบจนเวลาต่อมา ตามตำนานเล่าว่าได้มีสามเณรน้อยรูปหนึ่ง สามเณรรูปนี้ได้บวชมาแต่อายุน้อยๆ และปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด มีความขยันหมั่นเพียรก่อแต่การกุศลในพระพุทธศาสนา ได้ตั้งจิตอธิษฐานจะขอพบพระศรีอริยะอย่างแรงกล้า จนอยู่มาคืนหนึ่ง ได้เกิดนิมิตมีคนแก่ถือดอกไม้ เดินเข้ามาหา แล้วประเคนดอกไม้ส่งให้ พร้อมกับบอกว่า นี่เป็นดอกไม้ทิพย์ไม่รู้จักร่วงโรย หากต้องการพบพระศรีอริยะโพธิสัตว์นั้น ให้ถือดอกไม้ทิพย์นี้ออกค้นหา หากผู้ใดรู้จักกำเนิดของดอกไม้ ผู้นั้นแหละเป็นพระศรีอริยะที่จุติมา แล้วคนแก่นั้นก็อันตรธานหายไปทันที สามเณรได้ยินเช่นนี้ก็เกิดความปิติเป็นอย่างยิ่ง จึงได้กราบลาสมภารเจ้าอาวาส ถือดอกไม้ทิพย์เดินออกจากวัด เพื่อตามหาพระศรีอริยะโพธิสัตว์ให้พบ ถึงแม้จะพบกับความลำบากตรากตรำ แต่สามเณรก็ยังคงมุ่งมั่นออกตามหา จนกระทั่งเดินทางมาถึงยังเขตวัดพัทธสิงห์บรรพตพระโคะ จึงได้เข้าพบท่านเจ้าอาวาสเพื่อกราบนมัสการ ทันทีที่สมเด็จเจ้าพระโคะได้ประสบดอกไม้ในมือสามเณรที่ถืออยู่จึงได้ถามสามเณรว่า นั่นดอกไม้ทิพย์เป็นดอกไม้เมืองสวรรค์ผู้ใดให้เจ้ามา สามเณรจึงรู้แจ้งแก่ใจตามนิมิตจึงคลานเข้าไปก้มลงกราบที่ฝ่าเท้าของสมเด็จเจ้าพระโคะแล้วประเคนดอกไม้ทิพย์นั้นทันที เมื่อสมเด็จเจ้าพระโคะรับประเคนดอกไม้ทิพย์จากสามเณรน้อยท่านได้สงบอารมณ์อยู่ชั่วครู่ และลุกขึ้นเดินตรงเข้าไปในกุฏิ ปิดประตูลงกลอนเงียบหายไปในคืนนั้นโดยไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดไว้เลย นับแต่นั้นชาวบ้านต่างโจษจันกันว่าท่านได้สำเร็จสู่สวรรค์ไปเสียแล้ว แต่หลังจากนั้นก็ได้ปรากฏเรื่องราวของพระภิกษุชรารูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่เมืองไซบุรี พระภิกษุรูปนี้เป็นปราชญ์ทางธรรมและเชี่ยวชาญทางอิทธิปาฏิหาริย์เป็นเยี่ยมชาวเมืองไซบุรีมีความเคารพเลื่อมใสมากรวมถึงพระยาแก้มดำเจ้าเมืองไซบุรี ต่อมาท่านจึงได้เป็นสมภารเจ้าวัดแห่งหนึ่งชาวบ้านพากันขนานนามเรียกท่านว่าท่านลังกาองค์ดำซึ่งสันนิษฐานว่าพระภิกษุรูปนี้คือพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์หรือสมเด็จเจ้าพระโคะนั่นเอง